จากหลักฐานทางโบราณคดี นักประวัติศาสตร์สันนิษฐานว่า ดินแดนในเขตอีสานตอนใต้ของประเทศไทย มีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอารยธรรม นับย้อนไปถึงสมัยยุคก่อนประวัติศาสตร์ เมื่อประมาณ สองพัน ปีล่วงมาแล้ว จากการสำรวจแหล่งชุมชนโบราณ ที่ปรากฏเป็นสภาพคูน้ำคันดินล้อมรอบ กระจายอยู่ทั่วไป และจากจารึกในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่สอง ราวปีพุทธศักราช หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า ได้ระบุชัดเจนว่า มีกลุ่มชนชาวกูยอาศัยอยู่ตามที่ราบแนวเทือกเขาพนมดงรัก เป็นกลุ่มชนที่มีความสามารถในการจับช้าง จึงน่าเชื่อว่า มีชุมชนชาวกูยอาศัยในบริเวณนี้ ร่วมยุคกับอาณาจักรเจนละ หรืออีสานปุระที่เจริญรุ่งเรืองในยุคนั้น